สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนภาษาไทยกับคุณครูอรทัยค่ะ ในเรื่องการหาข้อคิดที่ได้จากเรื่อง เรายังคงอยู่กับนิทานเรื่องเจ้าชายกุ้ง นักเรียนได้ฟังนิทานและอ่านนิทานกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูได้ฟังคลิปการเล่านิทานของนักเรียนหลายๆ คนดีมากเลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ส่งมานะคะ คุณครูรอฟังอยู่ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาหาข้อคิดที่ได้จากเรื่องกันค่ะ การรับรู้ข่าวสารผ่านการอ่าน ผ่านการฟัง นอกจากจะให้ความบันเทิง ความสนุกสนานแล้วนะคะ ยังให้ข้อคิดกับเราได้ด้วยค่ะสำหรับวิธีการหาข้อคิดที่ได้จากเรื่อง มีวิธีการอย่างไร เราไปชมกันค่ะ การหาข้อคิดที่ได้จากเรื่อง 1. มีความเข้าใจความหมายของคำและประโยค 2. ตั้งจุดมุ่งหมายของการอ่านอย่างพินิจพิจารณา 3. ใช้การอ่านวิเคราะห์คำ ความหมายในของคำ 4. จดบันทึกความรู้ การแยกแยะข้อเท็จจริง และ 5. ประเมินเหตุการณ์ โดยสามารถใช้การเขียนแผนภาพความคิด หรือแผนภาพโครงเรื่องมาลำดับความคิดได้ จากวิธีการหาข้อคิดที่ได้จากเรื่องทั้ง 5 ข้อ นักเรียนคิดว่าข้อไหนทำยากที่สุดคะสำหรับความหมายในของคำ การแยกแยะข้อเท็จจริง รวมถึงการเขียนแผนภาพความคิด หรือแผนภาพโครงเรื่อง เราจะมาเรียนกันในคาบต่อไปนะคะ ตอนนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีทักษะการหาข้อคิดที่ได้จากเรื่องค่ะ เพราะนักเรียนของคุณครูต้องตอบคำถาม 6 ข้อของคุณครูได้แน่นอนเลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จากนิทานเรื่องเจ้าชายกุ้ง จงตอบคำถามต่อไปนี้มีทั้งหมด 6 ข้อค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำถามและตอบคำถามลงในสมุด อย่าลืมเขียนชื่อ เลขที่ วิชา และอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ